หกเมษาผมให้เข้าสามตัวตรงเด้อนะครับพี่น้อง
เตรียมจดนะครับ
ประจำวันที่ วันที่เท่าไหร่
ปีปีหกหกบัง
วันที่แปดกุมภา
อันปีของเกียร์เนี่ยตอนที่ผมเมษาผมให้ถือสามตัวนะครับแล้วผมให้เก้าศูนย์หกผมจำได้เลยผมถือสามล้านนะผมยังจำได้เลยนะครับแต่มันไม่ได้ติดต่อแล้วมันก็มาหลุดหลุดมาแล้วมันก็มาติดต่อตอนหนึ่งกรกฎาคมยาวเลยหนึ่งกรกฎาคมผมก็ให้หกศูนย์ห้าก็สามตัวนะครับลูกศิษย์ถือที่สองล้านนะงวดนั้น
สองพันห้าร้อย ฟังหน่อยนะคะฟังหน่อยนะคะ
ฮานอยวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเตรียมจดนะครับ
อ๋อที่ผมเมษาป่ะครับครับ อ่าห้าน้อยเด้อหันไทยเหรียญนะครับน้อยน้อยนี่รูดเจ็ดนะครับ
หน่อยรูดเจ็ด
รูดเจ็ดครับ
เจ็ดสี่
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 เจ็ดหนึ่ง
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 หนึ่งสี่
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 แล้วก็เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
สามตัวมีเจ็ดสี่หนึ่งกับเจ็ดสี่สอง
สามตัวมีเจ็ดสี่หนึ่งกับเจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่สองสามตัวครับ
เนี่ยครับยัง เออบ่ทันหรอกผมกับบ่ทันคือกัน
<laughs> พูดใหม่เลยเนาะ
เอา เจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เจ็ดสองแม่นครับเจ็ดสี่หนึ่งกับเจ็ดสี่สอง
เจ็ดสอง
อันบอก ผมก็บอกไว้หมดเนาะ แล้วบ่ท่านก็ยังมาถ่ายรูปเอา เดี๋ยวนะครับเริ่มบัตร
อ่ะ ไม่ทันก็กดฟังใหม่เด้อ
เล่า มืออื่นครับเล่าเนี่ยเอาหวยไทยไปซื้อมันเหลือหกสองอยู่เอ้ยแม่นเนาะเออมันเหลือหกสองอยู่นะครับ
อืม
สามตัวผมก็จะซื้อมืออื่นนี่ผมจะซื้อที่สองหกกับหกสองแปดผมอยากซื้อตัวนี้นะ
อืม
ลาว
ผมถือแล้วผมยามได้ป่ะนี่
ลาวนี่นำชุดเต็มของอาจารย์ไป
อาจารย์จะพาไปเล่นลาวพรุ่งนี้
มันทายโพ้ยผมว่าอยู่ได้เนี่ยถือตั้งร้อยหนึ่ง
ซื้อนะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับ
ค่ากี่ทีพี่น้องเอ้ยขันกดพันหนึ่งก็ได้เก้าแสนแล้วเออบ่ได้ซ้ำค่ากี่ทีอยู่
รู้งาน น้อยค่ะน้อยค่ะน้อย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 
มันไปน้ำแปดหลายโวนนะเงินกันเลย
มีคนขอลาพรุ่งนี้ไปเลยเนาะ
ฝากไว้ผู้ใดเหมือนหลายแน่เมื่อกี้ครับเมื่อกี้หรือว่าเขาอั้นบ่
ใครเล่นน้อยคะใครเล่นน้อย
โอ้
โยแปด
ผมก็คือคันมันดังอ่ะเขาบ่ต้องเล่นหลายคันมันดังนะครับจังซี่ไหนเขาถอยซะมันคล้ายๆศูนย์ล่ะผมเข้ามาแปดงวดงวดที่เก่านี่คือศูนย์ล้านไปได้เนี่ย
เร็วมาก
มันกระดังนี่ผมก็มั่นใจครับเรียบร้อยเข้าป่าเข้าดงบ่มีฮอดศูนย์นะครับ
หน่อยค่ะหน่อย
งวดนี้ก็แปดมันกระดังดังครับ อันงวดไหนบ่ดังก็เล่นโลดนะครับงวดไหนมันดังก็ต้องถอยธรรมดาครับเพราะว่าเลขมัน
ที่
ผมโมโหหรอกว่ามันเกิดหยังขึ้นมันบ่มี
กดกดกดถ่ายรูปไปเลย
ถ่ายแล้วครับ
แปดตั้ง
แต่กดกดถ่ายให้นะ
ตั้งแต่รางวัลที่
อ๋อ
อ่าสาม
ข้างล่าง
ตรงไหน
ตัวหน้า
ข้างล่าง
ข้างล่าง
สามตัวหลังนะครับเนาะเขาลืมเอาใส่
ข้างล่าง โอเค โอเค
ครับ
ขอบคุณ
<laughs> นะเดี๋ยวนะ
กดผิดที่
ไม่ใช่ว่าให้เธอเลย
หลง
กดโชว์กดโชว์
ให้ฉันแน่
อ่ะโชว์ไปเลยเด้อหน่อยเด้อใครจะเล่นก็เอาไปเล่นเนาะ หน่อยปกติเอาเท่าไหร่หกโมงครึ่งเหรอไอ้สี่โมงครึ่งเหรอ
อ่ะต้อง
นี่ไง
ย้ำนะครับเดี๋ยวจะพาไหว้ปูแล้วเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับถ้าเห็นหน้าอาจารย์น็อตตี้ add เพื่อนไปหาไปขายหวยไปปักเว็บพนันไปแจกวันเกิดนั่นคือของปลอมนะครับเนาะอย่าไปหลงเชื่อ
ฟิวเถอะพี่น้อง
ส่วนความฝันอาจารย์อาจารย์ฝันว่าอาจารย์เกี่ยวซาเล้งไปเติมน้ำมันแล้วก็งูนี่อ้อมเต็มเลยมีแต่งูหน่อย
พัดล่ม ความฝันอาจารย์นอตตี้นะครับ
นะครับบักหลายตัวเลยนะครับเนาะซาเล้งก็สามล้อเนาะงูกันยังก็ไปตีเอาเต็มเลยน่าจะโชคมาแล้วล่ะ
งูน้อย
เจ็ดว่าครับงูหน่อย
วัดซาเล้งงูน้อยเต็ม เจ็ดเจ็ด
นะครับงูก็เต็มเลยนั่นแหละความฝัน
งูน้อยเป็นเจ็ดอ่ะ ขอดูไหมครับหน่อย
ได้ป่ะครับ เลขรถซาเล้งวันนั้นใครไปดูเลขรถซาเล้งเราอะไร
ไหนคุณยายคุณยายไหน
ฮะ
ขอบคุณมากนะครับคุณแตงไทยครับ
เก้าสามหก เลขรถซาเล้งเก้าสามหกครับพี่น้องนั่นเอาอีกแล้วเขาเลขจะฟ้องอีกแล้ว
ใช่ไหม
เบิร์ดไลน์อีกแล้วละคอยงวดนี้
คุณยายตีความฝัน
ไปที่ล่างมือแปดให้ได้เด้อพี่น้อง
อ๋อ
ใครไม่ได้รอนะคะ
ดูคุณยายตีความฝันอาจารย์รับ
นะวันที่นี่การขอพรนะครับเนาะกับปู่องค์ดำนะนะครับเวลาขอก็บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่
นี่ไหมนี่ไหม
บักขามเต้าคือสิว่าอยากกันละบนละบ่ได้อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นข้าวหลามเป็นหยังไปซะ
พับไว้เออ บอกแล้วพี่เลย
ไม่ได้ตีเหรอแกแค่หน่อย
นะครับเนาะเพราะว่าลูกศิษย์สารคามเพิ่นมาล่าสุด
ตีเลข
เอา
น่ะเพิ่นเอาข้าวหลามมาถวายสามสิบ
หึ
ถามมาเอาบอ
กว่าอันนะก็คือว่าเพิ่นก็ถือหลายแสนนะครับเนาะเฮาบ่ถือเพิ่นถือเสยได้บัดนี้นะครับ
อ๋อผมถ่ายจากคุณลักษณีแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกเอฟ ซี รอ
ก็คือจังว่าแก๊งโบแดงวันนี้ทำไมเห็นเหมือนแก๊งโบแดงมา
ฮานอยรูดเจ็ดนะครับ
สีเขียววันนี้มีแต่สีเขียว
เหรอเพิ่นอยู่ไหน
โบเขียว
มีเจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง
โอ้ อีก
หนึ่งสี่
โบเขียวบ่
เจ็ดสอง
โอเคเอาเต่าตัวใหญ่มาได้ป่ะ
วันนี้นี่เอาโบแดงก็มีโบเขียวก็มี
แล้วก็เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่สองครับ
โบเขียวเหนียวซับ
พกพกเต่าตัวใหญ่ๆมาด้วยเลย
อะ มีไผถามหยังบ่เนาะครับวันที่นี่
ฮานอยนะครับ ฮานอยรูดเจ็ด
อาจารย์เราฝันเลยเนาะ
เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสี่
บ่มีไผถามหยังก็สิพาบ่ายปูเนาะนะครับเนาะ
เจ็ดสองเจ็ดสี่หนึ่ง
อาจารย์เราเรียก
เจ็ดสี่สองครับ
เข้าเลยนะเนาะ
อ่ะ
ขอดูนะ
นะครับเดี๋ยวจะพาไหว้ปูแล้วก็จะจัง
ทันไหมครับคุณแตงไทย
เอาเพจเด้อเพจของน้อยใหม่นะคะ
ได้เดินทางกลับก่อนกับคำแล้วนะครับเนาะ
รีบรีบจดเด้อรีบจดเด้อเพจเด้อ
ช่วงนี้อาจารย์ก็ลงซาจังหน่อยก็แต่ช่วงนี้ก็สบาย
เขาบอกว่าจะมาพอดี
ถ้าเป็นช่วงเขาดังๆนี่เขาก็เลยมานั่งสบายที่ได้คนหลายนะครับกกไม้ตายเมื่อตัวนี้กกไม้เป็นต้นเลยนะครับแง่กันนะครับคือตัดเป็นล้มพอคนหลายแต่ช่วงนี้ก็
ใจพ
กลัวเขาบอกจะโชว์งานยกมือเลย
ถือว่าอาจารย์บ่เมื่อยครับ ช่วง
เขาแม่
เลขอาจารย์
นี้เมื่อย
ตี
น็อตเหรอ
ครับหลายตลอดระยะเวลาสาม
เด้อในเพจเด้อ
อาจารย์เราขจดไว้ใช้
เดือนเนี่ย บ่ได้พักเลยครับยืนมือละสามชั่วโมงอันนี้ยืนแป๊บเดียวก็ได้นั่งแล้วเพราะว่าคนเหมือนไว้นะครับ
รัฐบาลใช่ไหม
ก็เมื่อยอยู่ นะครับเงินก็เสียทุกมื้อช่วงเมื่อกี้เพราะว่าคนมาลักแต่เงินคนมันหลาย
มีแต่น้อยใช่ไหม
ครับคนมันหลายเขาออกบ่ทันนะครับเนาะ แล้วก็แง่กันโอ้ยเมื่อยครับเรามองจอรถมองหยังกับว่ามีตะกี้นะครับ
เข้าไปดูในไลน์อาจารย์เนาะ
เอาปูเอ้ยก็อยากเมื่อยอีกอยู่เด้องวดหน้าเด้อเนาะ
ไลน์เจ๊ตังก็ได้นะ
อยากคือมือแห่แม่คนเป็นหมื่นนะครับอยากจังสั้นล่ะนะครับมือแห่นี่ก็น้ำตาไหลดีใจอยู่คนหลายครับถามไปก็มีบุละแสนบุละแสนบุละแสนเลยงวดมือ
ถ้าเผื่ออยากได้
ขอให้ถูกนะครับ
แห่น่ะ
คุณแตงไทยครับคุณคมสันสวัสดีนะครับ
งวดนี้ก็ ผู้ลังคนมันบ่เหมือนหลายย้อนว่าเจ้ามือเขาบ่ขาย เออนะครับ
ไอไอดีไลน์เจ๊ตังก็ได้เผื่ออยากได้ตัวเลข
หกเขาก็บ่น่าอั้นหรอกมั้งงวดนี้เนาะ
แค่นี้แหละ
บ่น่าอั้นดอก แค่อั้นเด้อสาธุนะครับ
น่าจะมีแล้ว
บ่อั้นเขาก็สำบายนะหกหกสามหกแปดสามแปดหกสองเนาะ สี่คู่ก็เอาเหมือนก่อนเด้ออย่าเพิ่งตัดออกนะครับเนาะ งวดก่อนนี่มันอั้นตั้งแต่แปดศูนย์หมดเนาะเอองวดนี้มันบอนบอนอาจจะอั้นตัวรูดแล้วล่ะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวจะพาไหว้ปูนะครับเนาะ
ไหว้ปูเด้อจ้ะไหว้ปู
อ่า ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ คุณแตงไทยขอบคุณมากๆนะครับผมก็ไม่ทราบว่ากี่บาทนะครับ
ครับพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์เนอะกายะ
กายะ
วาจา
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 จิตตัง อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
โอเชมิ
กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตัญจะ มหาลาโภ
มหาลาโภ
โยนาคะ
โยนาคะ
ขันธปริตัง
ขันธปริตัง
บอกคือน้ำสกุลบ้านเลขที่ขอพรขอยาวๆจังหน่อย
ข้าพเจ้านางสุภาพสุขสาวสองก็ได้ที่เราแปดสิบสองขอขอจงรักขอให้มียอดไลค์ยอดแชร์ยอด subscribe ขอให้มีรายได้แต่ละเดือน ไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อขอให้ถูกรางวัลใหญ่เด้อเด้อปูเด้อสาธุสาธุสาธุ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็สาธุเอาบอกชื่อที่อยู่ตามที่อาจารย์บอกนะคะ เด้อพี่น้องเด้อสาธุเอานะคะ
สาธุเอาครับ กะ พี่น้องก็ยังมาคือเก่าอยู่นะครับถามว่าเสียใจว่าเขาด่าก็เสียใจเยอะหันล่ะนะครับแต่ก็บ่ค่อยไปถือสาดอกจะได้ตะโกนบล็อกไปนะครับผมก็แปลกใจนึงซุ่มบ่มักนี่เบิ่งผมทุกคลิปเขามาด่าผมทุกคลิปนั่นแหละเขาเอิ้น เอฟ ซี ตัวยงมาเด้อ เปิดขึ้นเนี่ยมันเบิ่งเลยมันด่าเลย
อ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ
ด่าเราทุกมือนี่แหละเอาคันด่าละรวยก็ด่าเราเด้อบัดนี้นะครับ